วันนี้นะคะผึ้งจะพาพี่ๆนะคะ มาผสมปุ๋ย A กับ B แบบนี้นะคะ ไว้ใช้เองนะคะสำหรับปลูกผักในกล่องโฟมค่ะ ซึ่งปุ๋ย A กับ B ตัวนี้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่ามันคืออะไรนะคะ ชื่อของเขาคือชื่อปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ซึ่งปุ๋ยตัวนี้ค่ะเป็นปุ๋ยสำหรับปลูกพืชในน้ำนะคะ ปุ๋ยตัวนี้เขาจะเป็นธาตุอาหารที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชในน้ำนะคะ ซึ่งพืชก็จะดูดซึมปุ๋ยตัวนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเองเจริญเติบโตค่ะ หลายท่านก็ถามว่าแล้วปุ๋ยตัวนี้ค่ะ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายเราไหมนะคะ บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นอันตรายค่ะ เขาเป็นอาหารของพืชนะคะ ก็คล้ายๆกับเรากินข้าวนี่แหละค่ะ ก็เป็นอาหารของเรานะคะ ซึ่งอาหารของพืชตัวนี้นะคะ เมื่อตรวจผักผลไม้แล้วนะคะ เขาไม่มีสารตกค้างค่ะ ดังนั้นพี่ๆมั่นใจได้เลยนะ วันนี้เพิ่งจะพาพี่ๆมาผสมเหมือนที่บอกนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมาเป็นผงแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นผงแบบนี้นะ ซึ่งผงเนี่ยค่ะ มันจะมีขนาด หนึ่ง ลิตร สาม ลิตร ห้า ลิตร แล้วก็ สิบ ลิตรนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกผสมเอง พี่ๆจะเอาเป็นน้ำ เราก็จะมีเป็นแบบน้ำแบบนี้ เป็นแกลลอนเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ปุ๋ย A กับ B แต่วันนี้จะพามาทำแบบผงให้กลายเป็นแบบน้ำนะคะ ซึ่งเพิ่งจะพาพี่ๆทำขนาด หนึ่ง ลิตรนะคะ ในถุงนะคะ ขนาด หนึ่ง ลิตร พอเราดึงออกมาปุ๊บ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะไล่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันจะเขียนว่า A เห็นไหมคะ A แล้วก็อันนี้เขียนว่า B แล้วก็แยกไว้นะคะ อันนี้ก็ B นะคะ ส่วนตัวนี้ A นะคะ แล้วก็ A แล้วก็อันนี้เขียนว่า B นะคะ B จะมีทั้งหมด ห้า ถุงค่ะ แล้วก็ A จะมีทั้งหมด สาม ถุงนะคะ เราก็เตรียมน้ำค่ะ น้ำเราจะเตรียมภาชนะละ หนึ่ง ลิตรนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นปุ๋ยถุง หนึ่ง ลิตรเนาะ เราก็จะเตรียมน้ำ A หนึ่ง ลิตร น้ำ B หนึ่ง ลิตรนะคะ น้ำที่ใช้เน้นนะคะ ให้เป็นน้ำดื่มนะคะ ไม่เอาน้ำบาดาล เพราะว่ามันจะเป็นตะกอนนะคะ พอเราได้แล้วเนาะ น้ำหนึ่งลิตร เราก็จะทำการเอา A ใส่ค่ะ นี่นะคะ A หนึ่งซองนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็จะหาไม้อะไรก็ได้นะคะ มาคนปุ๋ย A นะคะ ให้มันละลาย เนี่ยค่ะ ก็จะคนแบบนี้นะคะ จนกว่ามันจะละลายนะ พอ A หนึ่ง ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดู A ตัวต่อไปค่ะ มันจะเขียนว่า A สอง สองอันนะคะ ก็คือหมายความว่าเราใส่ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ ใส่หมดซองเลยนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเหมือนเดิมนะคะ ให้ให้ตัวผงปุ๋ยกับน้ำนะคะ มันเข้ากันค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เรารอตัวนี้ละลายเนาะ เราก็จะเอา B มาผสมค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ บี หนึ่ง ตัวแรกเลยนะคะ หน้าซองมันจะเขียนบอกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ บี หนึ่ง เข้าไป แล้วเราก็คนนะคะ คนให้มันละลาย พอละลายนะคะ เราก็จะใส่ บี สอง เข้าไปนะคะ ใส่ไปทีละตัวค่ะ ให้มันละลายไปทีละตัวนะคะ มันจะได้ง่ายนะคะ แต่ถามว่าใส่พร้อมกันเลยได้ไหมก็ได้นะ แต่มันอาจจะละลายช้าแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเราใส่ไปทีละตัวมันจะละลายเร็ว อันนี้ บี สอง นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ บี สาม ค่ะ นี่นะคะ บี สาม เข้าไปค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คน คนให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันละลายนะคะ พอใส่ บี สาม เสร็จนะคะ เราก็ต่อด้วย บี สี่ เลยค่ะ บี สี่ นะคะ แล้วก็ บี ห้า ค่ะ บี สี่ กับ บี ห้า ใส่พร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าผงเขาจะเป็นผง ผงอ่อนๆ มันเข้าง่ายนะคะ เราก็จะใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้คือ บี สี่ แล้วก็ บี ห้า นะคะ ตัวนี้ใส่เข้าไปค่ะ อ่า แล้วก็คนให้มันเข้านะคะ ให้มันละลาย หลังจากที่เราผสมไว้แบบนี้นะคะ หลายคนก็ถามพึ่งว่าแล้วมันจะเก็บไว้ได้กี่เดือนนะคะ ก็เก็บได้ประมาณ ห้า เดือนนะคะ วิธีการเก็บคือเราจะเก็บปุ๋ย A และ B นะคะ ไว้ในที่ร่มอย่าให้มันโดนแดดนะคะ เพราะว่าโดนแดดปุ๊บมันจะเป็นตะไคร่น้ำนะคะ ฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ในร่มนะคะ พอเราผสมได้แบบนี้เราก็หาขวดค่ะ ก็เอามากรอกใส่ขวดทิ้งไว้นะคะ แต่ถ้าหากใครไม่อยากผสมแบบนี้เพราะมันเสียเวลาอยากได้เป็นแบบสำเร็จเลยนะคะ ที่ฟาร์มเราก็มีเป็นแบบสำเร็จ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบเป็นผงนะคะ ก็มีจำหน่ายให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีขนาด หนึ่ง ลิตร สาม ลิตร แล้วก็ ห้า ลิตร แล้วก็ สิบ ลิตรค่ะ แล้วแต่เลยนะว่าใครใช้เยอะใช้น้อยก็เลือกตามการใช้ของตัวเองค่ะ วิธีการผสมปุ๋ยก็มีแค่นี้นะคะ เอามาฝากพี่ๆทุกท่านค่ะ